สวัสดีครับ Purim Pro Shop เหมือนเดิมนะครับวันนี้มาเสนอนะฮะล้อ recaro ไฟฟ้านะครับผมเป็นหัวตะข่ายนะครับ <coughs> มาดูกัน มาดูกัน นะฮะ ดูสภาพนะครับ ผ้าสวย นี่ฝุ่นเนาะ <coughs> นะครับ ฟองน้ำไม่มีซุดนะครับใหม่มาก ผ้าไม่มีขาด พลาสติกอยู่ครบนะครับทั้งสองฝั่ง ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟฟ้านะครับ <coughs> ตะข่ายไม่มีขาดนะครับดูได้เลย อ่ะดูด้านล่างอึ๊บ นะครับผ้าล่างใหม่มาก สายไฟ ตัวนี้เป็นปรับเอนไฟฟ้านะครับ อืม อย่างที่บอก นะฮะเพจ recaro นะครับก็ประมาณนี้ ตัวนี้สวยมากนะครับ มีแค่ตรงนี้ จางอย่างเดียว นะ ตรงนั้นสวยมากนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะฮะ <coughs> ศูนย์แปดสองนะครับศูนย์เจ็ดหกสามสองสามสองนะครับ อยู่ซอยรามคำแหงหนึ่งเจ็ดสี่นะฮะขอบคุณครับ